คู่ทรัพย์พารวย3วันเกิดจะได้รับโชคก้อนใหญ่เตรียมตัวมีข่าวดีเป็นเศรษฐีใหม่เร็วๆนี้ อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ดวงการงานของคุณเตรียมตัวฉลองไว้ได้เลยเพราะกำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในไม่ช้าการเงินหากหวังในเรื่องของรายได้ก้อนโตจะมีโอกาสสมหวังทรัพย์จะไหลมาเทมาถ้าคุณดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ยิ่งจะมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็มชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนโตเงินแสนเงินล้านเต็มบัญชีชีวิตราบรื่นไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหาอย่างแน่นอน อันดับ2สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารการงานช่วงนี้งานโดดเด่นมาก งานที่คุณภาคเพียรทำมานานจะเริ่มฉายแววความสำเร็จและมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายสาขาหรือธุรกิจต่างๆจะขยับขยายไปได้ดีการเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องรวยไม่แพ้ใครส่วนใหญ่จะเป็นรายได้ที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้หรืออาจจะเป็นรายได้เสริมที่คุณนั้นได้ทำไปแล้วออกดอกออกผลการค้าขายออนไลน์ก็ปังลูกค้ามากหน้าหลากตาเข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวปัญหาหนี้สินที่เคยมีจะลดน้อยลงชีวิตหลังจากนี้จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านมีเกณฑ์รวย สุดท้ายนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ดวงการงานมีเกณฑ์เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นย้ายที่ทำงานใหม่ย้ายตำแหน่งใหม่การเปลี่ยนหน้าที่รับผิดชอบหรือการได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีคุณจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าและประสบความสำเร็จแน่แถมดวงชะตาจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องรายจ่ายลดน้อยลงรายรับเพิ่มอย่างทวีคูณช่วงนี้แนะนำให้ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระชีวิตของคุณจะปังเกินคาดร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขัดสนอีกต่อไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ